อันนี้ก็จะเป็นตู้ค่ะ ตู้หยอดเหรียญ ขายบุหรี่ค่ะ เนี่ยค่ะ สามารถใส่แบงค์เข้าไปได้ แบงค์สิบ แบงค์ห้า แล้วแต่นี่ค่ะยี่ห้อบุหรี่ต่างๆ ก็จะมีไว้ตามจุดๆนะคะ ตามจุดๆไว้บริการสำหรับสะดวกซื้อ อันนี้สำหรับรับเงินทอนค่ะ
Vor mir war so eine Frau, die war so neunzig. Dann habe ich halt mal nicht zwei Meter Abstand halten.
เนี่ยค่ะ สามารถใส่เหรียญได้ เหรียญหนึ่งออย สองออย ห้าออย จะเป็นแบงค์สิบออย หรือห้าออย อันนี้ก็จะมีคำอธิบายไว้นะคะ
Ja, dann darf man nicht zu viel Platz lassen. Sag ich, doch, seit März letzten Jahr lassen wir Platz. Das ist ja jetzt, also, der hat auch ein Jahr verschlafen, oder? Der Typ hat jetzt ein Jahr geschlafen, macht auch
อันนี้เป็นราคาค่ะ พักคุง ไพรส์ หกออย หกออยห้าสิบ เจ็ดออย ก็จะมีราคาติดไว้ค่ะ ก็จะตั้งไว้ตาม ตามเป็นที่จุดๆนะคะ สะดวกซื้อ